สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆชาวรถขุดทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามา รีวิวนะครับรถแม็คโคร PC 78 นะครับ ตัวนี้เป็นคันที่ 2 นะครับ เป็นรุ่น 6 NO นะครับ ก็สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ เพิ่งมาถึงเมืองไทยนะครับ แต่ติดจองแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องขออนุญาตท่านเจ้าของมารีวิวนะครับ ก็ด้วยความสวยนะครับ ขอเอามารีวิวนิดหนึ่ง นะครับนี่นะครับโซ่บูชช่วงล่างนะครับ สวยๆเลยเต็มนะครับ ตามรุ่นนะครับ PC 78 นะครับนี่ US นะครับ 6NO นะครับ ก็ สภาพเลี่ยมๆเลยนะครับ รถนำเข้ามือ2นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวดูชุดช่วงล่างนะครับ นี่ครับ สภาพเลี่ยมเดิมๆเลยครับ เดี๋ยวชมเครื่องยนต์นะครับ ครับเครื่องยนต์นี่ครับ4สูบนะครับ เครื่องKOMATSUนะครับ มีระบบแอร์เย็นเรียบร้อยนะครับปั๊มนิ้ว นะครับเครื่อง4สูบปั๊มนิ้วนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ก็คันนี้ ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขออนุญาตมารีวิวนะครับด้วยความสวยนะครับ นี่ครับใบแท็กหนาๆนะครับเกียร์ยางเต็มเลย นะครับ มีถลอกบ้างนะครับ นิดนึงนะครับ PC 78 US นะครับ-6นะครับ NO ดูเครื่อง อันนี้แพรนะ นี่ครับแพร control นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่มีรอยแกะนะครับ แห้งดีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับรถนำเข้า สภาพสวยๆนะครับหรือสอบถามรุ่นอื่นนะครับแมคโครรถตักรถเครน นะครับแทรกเตอร์ก็มีนะครับ ครับเป็นรถนำเข้าทุกคันนะครับรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามต้อมนะครับเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ 0879118593 นะครับ ขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานเบื้องต้นดูได้ก่อนนะครับ นี่ครับภายในมีแอร์นะครับรุ่นนี้ ใหม่แล้วนะครับ นี่หน้าจอนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ครับยังไงฝากร้านด้วยนะครับ ไทยทรงพลนะครับ พระราม2แม่กลองนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ